สวัสดีครับ บ้านพันไม้พอเพียงครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูกันครับ หัวของกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งครับ ของไร่เรา หัวบวบสวยๆนะครับ ออกใหม่ๆมาดูลักษณะของหัวเราครับ เพื่อนๆครับอ่าเดี๋ยวแกะอันนี้กันนะครับ แกะออกนะครับเพื่อนๆ เพื่อนจะเห็นไหมครับ นี่นะครับ ลักษณะหัวนะ ก็จะเป็นติดติดติดกันแบบนี้นะครับ อ๋อแล้วเขาก็จะแทงต้นแทงอะไรออกมานะครับ มันจะมี นี่นะครับ หัวอาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นรากเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นรากนะครับ ออกมาจากหัวนะ แล้วก็มี กระพุ้งตรงนี้นะครับ สำหรับเก็บอาหารเก็บความชื้นนะครับ ในการเลี้ยงหัวของเขาให้แข็งแรงเติบโตนะครับ ถามว่าตอนนี้เก็บได้ไหมก็เก็บได้นะครับ เก็บได้เพื่อนๆ สามารถเก็บเป็นพันธุ์ได้นะครับ วิธีปลูกนะครับ เราจะปลูกลงทั้งหัวอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะแยก เง่าออกไปปลูกก็ได้นะครับ มันก็จะได้สองต้นสามต้นเห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็จะขยายได้อีกหลายต้นนะครับ วิธีการนี้เนี่ย จะทำให้เราได้หัวพันธุ์ที่เยอะขึ้นนะครับ นี่นะครับ เราก็มีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เหลืออยู่ หลังที่เราขายต้นไปนะครับ เราก็เหลืออยู่ หัวอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณสิบแถวนะครับ อันนี้ขุดแค่หลุมเดียวหัวเดียวนะครับ ก็สามารถแยกได้เป็นสิบต้นแล้วครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะตากให้แห้งขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เพื่อจะเก็บรักษาไว้ได้นานนะครับ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเห็นไหมครับ สมบูรณ์สมบูรณ์ครับ หัวใหญ่และสมบูรณ์มากครับ อ่ะเรามาดูการขุดกันนะครับ เก็บไปก่อน นี่เราขุดแค่หลุมเดียวตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ ไม่แน่ใจว่าเอาหมดหรือยังนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ เราเดินระบบน้ำหยดให้นะครับ อ่าเราไปจุดตรงนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ดูสิครับ หัว ที่เป็นสำหรับเก็บอาหารเยอะมากครับแสดงถึงความสมบูรณ์ของต้นนะครับ เราจะค่อยๆ คลี่ออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนหลายท่านนะครับ สั่งเรามาทาง ระบบออนไลน์นะครับท่านก็จะได้ หัวพันธุ์ไปนะครับก็จะมีบางท่านก็จะได้หัวที่มี ตุ่มแบบนี้อยู่อันนี้ไม่ใช่หัวนะครับเพื่อนๆไม่ใช่หัวนะครับเป็นคล้ายๆแบบ ที่เก็บอาหารใต้ดินของเขานะครับเพื่อมาเลี้ยงเง่าตรงนี้นะครับ มาเลี้ยงเง่าตรงนี้เนาะ เดี๋ยวแยกออกมาให้ดูนะครับ นี่นะครับมาเลี้ยงเง่าตรงนี้ อันนี้เง่าเก่าปีที่แล้วครับสมบูรณ์ไหมครับ สรุปแล้วก็คือหนึ่งเง่าของเขาปีที่แล้วเนี่ย ก็จะได้ขึ้นมา เง่าใหม่แบบนี้นะครับแปลว่าเราสามารถแยกปลูกได้เต็มที่เลยครับ ให้เกิดต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกันนะครับ อยู่ที่การบำรุงปุ๋ยบำรุงดินเนาะ หลังที่เราขุดเราก็จะเอาไปตากนะครับเพื่อนๆมาดูครับ เราก็จะเอาไปตากอุ๊ย นี่เราก็จะไปตากกันนะครับ สวยไหมครับ ก็สามารถแยกปลูกได้เลยครับ เราจะปลูกทั้งใส่ในถุงนะครับแล้วก็ปลูกลงดินได้เลยนะครับ
นี่นะคะเราก็มาขุดนะคะ ขุดเป็นแถวที่เราปลูกนะคะ ตามแถวที่เราปลูก ดูนะคะ ดูหัวของมัน นี่นะคะ หัวที่เราขุดได้ สมบูรณ์มาก นะคะเราก็จะไปตัด กิ่งที่มันเล็กๆนี้ออกนะคะ แล้วก็ไปตากแดดนะคะ เตรียมไว้รอปลูกได้นะคะรอปลูก เดี๋ยวขั้นตอนการปลูกเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาขุด หัวพันธุ์ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะ ได้เยอะมาก นี่ค่ะต้นเดียวหัวเดียวเล็กๆที่เราปลูกปีที่แล้วอ่ะ ได้มาหลายหัวเลย นะคะเป็นสิบหัวเลย นะคะอันนี้คือกำไรทั้งนั้นเลยนะคะ กำไรทั้งนั้นเลย แนะนำให้ปลูกค่ะเพราะว่าดอกดอกมันอร่อยมาก นะคะต้นและหัวก็ สามารถ ขยายพันธุ์ได้นะคะ จำหน่ายได้ค่ะ บอกว่าขายดีมากเลยนะคะหัวพันธุ์กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง ใครสั่งสนใจสั่งจองได้นะคะ โทรมาได้นะคะเดี๋ยวแจ้งเบอร์โทรไว้ที่คลิปนะคะ เราก็จะตากให้แห้งก่อนนะคะ ตากให้แห้งก่อน นะคะใครสั่งจองจองได้นะคะ ติดต่อมาได้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะขุด วันนี้ขุดหนึ่งแถวก่อน ดูจากพนักงานขุดแล้วน่าจะเหนื่อย <laughs> เหนื่อยไหมคะ ชิวๆสุดยอด สุดยอดมาก เด็กๆมาดูไหม หัวพันธุ์ดอกกระเจียวหวานค่ะ นี่นะคะ อันนี้เห็นชัดมากเลย นี่เราจะจะตัดกิ่งเล็กๆมันออกนะคะ เหลือเฉพาะหัวนะคะ เอาไปตาก นี่น้ำเอกมาดูหัวพันธุ์กระเจียวหวานที่เราปลูกไปที่แล้ว
เจียวเลย
เหมือนกระเจียวสิ อันนี้มันแห้งแล้วครับ
อืม
มันแห้งแล้ว
เห็นจะเจียวออกมาอยู่
มันแห้งแล้วมันเป็นหัวพันธุ์ลูก
อะไรน้ำพริก เป็นไรลูก นับสิไม่กี่เม็ด ไฟเม็ดละบาท
หนูได้
โอ้ ได้ครึ่งแล้ว สุดยอด ได้เยอะมาก
ได้ครับพ่อรับซื้อ ใช่ครับเงินพ่อก็มีอยู่ไม่เห็นเหรอ
นี่ มีแต่หัวใหญ่ๆเลย ส่วนมากกระเจียวหวานก็จะชอบพวกดินทรายหน่อยนะคะ จะได้ลงหัวได้ง่ายนะคะ แนะนำก่อนปลูกให้รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกก่อนนะคะ จะทำให้ต้นเจริญเติบโตได้ดีมากเลยค่ะ เที่ยวที่ปลูกมานะคะ รองด้วยปุ๋ยขี้วัวนะคะ ที่เราปลูกนะคะ จะชอบมากเลย แล้วก็ดินที่เราปลูกก็จะเป็นดินทรายแบบนี้นะคะ ดินทรายนะคะ เราก็จะพูนขึ้นนิดนึง ขึ้นสูงๆนะคะ แล้วก็ปลูกลึกๆนิดนึงนะคะ ดอกจะได้ยาวๆสวยๆนะคะ จะได้ดอกที่ยาวที่สวย แล้วก็ทำระบบน้ำนะคะ เปิดใส่ทุกวันเช้าเย็นนะคะ รดเช้าเย็นนะคะ แรกๆ นี่นะคะ เป็นดินทรายที่เราปลูกนะคะ นี่นะคะ ลักษณะหัวพันธุ์ นี่ชัดเจนนะคะ ก็จะตัดพวกกิ่งพวกนี้ออกนะคะ แล้วก็ไปตาก เนี่ย ตากแห้ง อืม เยอะมาก นี่ขุดแค่แถวเดียวเองนะคะ ยังเยอะขนาดนี้ นี่นะคะ แต่ก่อนก็จะเป็นต้นเขียวๆดีๆนะคะ แล้วมันก็จะเริ่มเหี่ยวๆลงอย่างเงี้ย เพราะว่าจะ ลงหัวนะคะ เพื่อจะขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ เนี่ย ถ้าเริ่มเป็นแบบนี้เราสามารถขุดทำพันธุ์ต่อได้นะคะ ก็จะช่วงฤดูหนาวประมาณธันวามกราเนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มเป็นแบบนี้แล้ว สามารถขุดทำพันธุ์ได้ นะคะ ลักษณะต้นเป็นแบบนี้ ถ้าเราไม่ขุดนะคะ ปีหน้ามันก็จะเกิดค่ะ เกิดเป็นต้นเหมือนกันนะคะ เกิดเป็นต้นเป็นดอกเหมือนกัน แต่เราก็จะไม่ได้ ปริมาณที่เยอะขึ้นเนาะ ถ้าเราไม่ขุดขยายต่อนะคะ น้องหมามาช่วยขุดด้วย อืม แถวเดียวจะเต็มแล้วค่ะ สุดยอดมากเลย ปลูกไว้ทาน ไว้กิน ไว้ขาย เหลือไว้ขายได้นะคะ เป็นดินทรายนะคะ เป็นร่วนเป็นทรายนี่จะเหมาะมาก นี่สีดำๆก็คือปุ๋ยที่เราลงพื้นไว้ครั้งที่แล้วนะคะ นะคะ นี่ ยังมีปุ๋ยอยู่เลยนะคะ นะ นี่จะถ้าใส่ปุ๋ยคอกนี่จะงามมากเลยค่ะ ปุ๋ยดำๆนี่ก็คือปุ๋ยคอกที่เราใส่ปีที่แล้ว ขุดง่ายไหมคะ
ดินทรายขุดง่ายครับ
ดินทรายขุดง่ายนะคะ ถ้าปลูกดินเหนียวก็ปลูกได้นะคะ แต่ต้องจัดการระบบระบายน้ำดีๆนะคะ ไม่ให้น้ำขังเนาะ ถ้าน้ำขังหัว หัวมันก็จะเน่านะคะ การ การเจริญเติบโตก็จะได้ไม่ค่อยดีนะคะ ถ้าดินทราย ดินร่วนปนทรายการระบายน้ำก็จะง่ายนะคะ ระบาย ระบายน้ำได้ดี ขุดง่ายมากเลย ที่ตรงนี้แต่ก่อนเราก็ปลูกมันนะคะ ปลูกมัน แต่ตอนนี้เราก็ปรับเปลี่ยนมาปลูกกล้วยนะคะ แล้วก็พืชยืนต้น อื่นๆ แล้วก็พืชใต้ดินก็จะเป็นกระเจียว แล้วก็ พวกพืชสมุนไพรขิงข่าตะไคร้นะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ แถวเดียวยังขุดไม่หมดเลย จะเต็มแล้วนะคะ หนักมากเลย น่าจะได้หลายโลอยู่ นะคะ หอมนะคะ จะมีกลิ่นหอมมาก หอมอะ
หอมกลิ่นสมุนไพร
เออ หอมเหมือนกลิ่นสมุนไพร ทั่วไป จะหอมมาก เนี่ย จะหมดแล้วค่ะ เก่งมาก แถวหนึ่งได้เต็มพอดีค่ะ ดูนะคะ เต็มพอดีเลย หมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแถวแล้วเนาะ เดี๋ยววันหลัง เราจะมาขุดอีกทีนะคะ วันนี้เราจะตากแค่นี้ก่อน
มาดูวิธีการเตรียมหัวกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ที่เราต้องเตรียมก็คือนะครับ จัดการเอาดินออกนะครับ แล้วก็ เอาตุ่มอาหารพวกนี้ดึงออกเลยครับผม นะครับ
หนูเห็นน้ำพ่อแต่แม่
แล้วก็เคาะดินออกนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ผึ่งลมไว้สัก สี่ถึงห้า วันนะครับ ผึ่งลมไว้สัก สี่ถึงห้า วันเนาะ ครับ นี่คือหัวสดๆที่เราขุดมานะครับเราก็ต้องมา มีการจัดการนะครับ เพื่อให้ได้ ความพร้อมในการลงปลูกได้เลยนะครับให้ได้น้ำหนักมาตรฐาน หรือความเหมาะสมสำหรับการปลูกพอดีนะครับประมาณ สี่ถึงห้า วันแล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้ นี่นะครับ นี่คือสภาพหัวของเรานะครับแล้วก็ผึ่งลมไปอีก สี่ถึงห้า วันนะครับไม่ได้ตากแดดนะครับเพื่อนๆผึ่งลมนะครับ แล้วก็เคาะดินออกนะ เพื่อให้เหลือเป็นกระเจียวนะครับ ส่วนดินเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องรีบเคาะก็ได้ครับพอผึ่งแห้งปั๊บเนี่ยดินเขาก็จะร่วงออกมาเองเลยเนาะ ครับ เราก็ทำอย่างนี้ไว้ก่อนเนาะเพื่อจะผึ่งนะครับ ก็สามารถเป็นปุ๋ยบำรุงดินเราได้นะครับ ก็ทิ้งไว้เป็นอินทรีย์วัตถุในดินของเราในสวนนี่แหละครับ ครับ ส่วนหัวเราก็เอาไปปลูกต่อไป รู้จักพืชง่ายๆจัดการพืชง่ายๆสไตล์บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ วันนี้พามาดูการจัดการหัวพันธุ์ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งครับ พืชอร่อยควรมีติดบ้านครับ ใช้ทำอาหารได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะต้มจิ้มน้ำพริกนะครับหรือจะเป็นผัด น้ำมันหอยนะครับก็ได้ครับ จนมี คำพูดติดปากนะครับ ของผู้เฒ่าผู้แก่บางคนเขาก็บอกว่า ไม่ทันได้กิน หัวอดอกอ่อนกระเจียว กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับเด้อครับ นี่นะครับหัวอวบสวยๆครับผม นี่คือการเตรียมความพร้อมนะครับ ส่วนดินที่ติดอยู่นะครับหลังจากเราผึ่งแดดผึ่งลมไป สี่ห้า วันแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะแห้งพอดี ก็เคาะออกง่ายนะครับตอนนี้ก็พยายามเคาะออกเท่าที่เคาะได้เนาะ พืชดีนะครับ อาหารร้อยปี ไม่ต้องปลูกแล้วขุดหัวอย่างเราก็ได้ครับผม ไม่ต้องปลูกแล้วขุดหัวอย่างเรานะครับ ปลูกไว้เลยนะครับ ในที่ที่ท่านดูแล้วเหมาะสมนะครับ ไม่แนะนำให้ปลูกจมน้ำนะครับ แต่ก็อยู่ในน้ำได้ไม่ตายนะครับ ปลูกไว้บนที่ที่ระบายน้ำได้ดี ฤดูการปลูกนะครับ ก็ก่อนหน้าฝนนะครับ ปลูกไว้ใส่ปุ๋ยรองพื้นเป็นปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ ปลูกไว้ จะมี ดอกแรกขึ้นมานะครับ เป็นดอกลอยๆมาเลยครับ เป็นดอกกระเจียว เขาเรียกว่าดอกชุดแรกว่าดอกดินนะครับ พอออกจากดอกแรกเสร็จปั๊บนะครับ เขาก็จะเป็นต้นเป็นใบขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะมีใบแทรกอ่าดอกแทรกมาตามกิ่งใบต่างๆนะครับ เป็นดอกกระเจียวนะครับ ให้เราได้เก็บกินนะครับ ปีหนึ่ง ก็เก็บได้หลายครั้งนะครับ เพราะว่าเขาสามารถออกดอกไร่มาตามกิ่งใบเรื่อยๆนะครับ ตามความสมบูรณ์ตามระยะเวลานะครับ ของในช่วงปีนั้นนะครับ ก็จะออกดอกให้เราทานในหน้าฝนนะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เราบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ ท่านใดสนใจ หัวพันธุ์ก็ติดต่อเรามาได้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการเก็บบำรุงหัวพันธุ์นะครับสำหรับส่งต่อ ท่านใดสงสัยเรื่องการปลูกนะครับ วิธีการดูแลรักษาก็ติดตามในคลิปของเราได้นะครับ แลกเปลี่ยนพูดคุยกันในเพจได้นะครับ บ้านพันไม้พอเพียงขอบคุณมากครับ